สวัสดีครับทุกคน ผมขอโทษที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะ ผมไปช่วยย่าเรื่องทำสวนเนาะ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมมีประชาสัมพันธ์คือ ผมคิดว่า ผมจะเริ่มทำมันคิด เอ้ยทำคลิปตอนวันจันทร์เนาะ แล้วก็ตัดน่าจะตัด2 วัน นี่ผมจะทำงาน แต่ผมก็ เสียใจกับผู้ติดตามที่เลิกไปมันเอาจริงสำหรับคนที่สร้างช่องใหม่ของผมเนี่ย ก็หัวใจก็แทบจะวายเหมือนกัน ก็คือ ผมก็ขอโทษจริงๆนะ แต่ ช่วงนี้ผมก็ลงแต่คลิป short เนาะ ก็ช่วยไม่ได้ สำหรับทางนี้ด้วยเนาะ ผมทำงานสวนช่วยย่าเพราะว่ายังไม่มีคนงานเนาะ คนงานโดน คนงานเขาไม่ใช่โดนคนโดนไม่ใช่ตาย